หนึ่งใจตอนที่สี่สิบเอ็ด โนอาตัดสินใจไปหาภูมิน ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่เขาจะเคลียร์กับภูมินเรื่องรัน แม้เขายังไม่รู้ ความจริงทั้งหมดจากรัน เขาต้องการเรื่องยุ่งๆนี้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไป โนอาตั้งใจมาพบภูมินที่โรงแรม ภูมินพูดเรื่องหุ้น เขาพร้อมจะคืนหุ้นให้กับโนอา แต่โนอาต้องซื้อคืน ทำให้โนอารู้ว่ารันไม่ได้มาเรื่องหุ้นหรืออยากเจอภูมิน แต่มาช่วยท็อป และเพื่อนของวาวาที่ชื่อติน สาเหตุเพราะวาวาต้องการหุ้นคืน โดยส่งเพื่อนมาแบล็กเมย์ภูมิน แปลกที่ภูมินไม่โกรธ คุณพร้อมเมื่อไหร่ ก็ว่ามาเลย พร้อมวันนี้ คุณจัดการเรื่องหุ้นผมจัดการเรื่องเงิน ได้สิครับไม่มีปัญหา แต่ฉันยังมีปัญหา ภูมินมองหน้าโนอาอย่างแปลกใจ คุณยังข้องใจอะไรอีก เรื่องรัน ต่อไปนี้คุณห้ามยุ่งกับรัน ผมก็ไม่ค่อยได้เจอรันอยู่แล้ว แต่ถ้าเจอ ผมต้องข้ามไปทักอย่างแน่นอน นี่นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอ เข้าใจสิ เข้าใจมากเลยทีเดียว คุณต่างหากที่ไม่เข้าใจ ไม่ไว้ใจรัน ใช่ไหมล่ะครับ เหมือนผมจะพูดถูกสินะ มนัสพูดถูกทุกอย่างเป็นเขาที่ระแวงไปเอง ดูเหมือนว่าภูมิน จะไม่ได้คิดแย่งรันไปจากเขา เมื่อตกลงกับโนอา ภูมินก็ส่งทนาย ไปเคลียร์เรื่องเงินกับวาทิน แต่ถ้าวาทินไม่ยอม ก็ส่งฟ้องได้เลย หลังจากเคลียร์ปัญหาทั้งหมดแล้ว ภูมินก็มาเคลียร์ปัญหากับ ติน เมื่อไหร่นายจะปล่อยฉัน ปล่อยก็ได้ ถ้าไม่กลัวภาพหลุด นายจะทำอะไรก็ทำไปเลย ไม่ต้องมาขู่หรอก เพราะฉันไม่แคร์ พูดจริงอ่ะ จริงสิ ฉันไม่แคร์ งั้นก็ได้ เชิญไปได้เลย ตินไม่รอช้า คว้ากระเป๋าเดินทางออกไปจากห้องทันที ภูมินไม่คิดว่า ตินจะกล้า แต่ตินกล้า ตินบินไปต่างประเทศแล้ว ในขณะที่ภูมินกำลังคิด แต่คนที่แทบจะไม่ได้คิดอะไรเลย กำลังโดนฆ่าโทษ ลัน ไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้อธิบาย โนอา ทั้งจูบทั้งกอด แม้โนอาจะรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิดแต่เขาก็ลงโทษรันอยู่ดี นี่คือการลงโทษ นายคงหายโกรธฉันแล้ว รู้ได้ยังไง ถึงนายไม่หายโกรธ แต่นายยกโทษให้ฉันแล้วใช่ไหมล่ะ แสดงว่านายเข้าใจฉันแล้ว ไม่อย่างนั้น นายจะไม่ยอมกอด ยอมจูบ และพูดกับฉันหรอก รู้ดีจัง ก็ฉันอยู่กับนายนี่ ทำไมจะไม่รู้เล่า ถ้านายโกรธมากๆ นายไม่มีทางคุยกับฉันแน่ รู้แล้วก็ดี ฉันไปเคลียร์ปัญหากับภูมิมาแล้ว ก็เลย จริงเหรอ ก็แสดงว่านายรู้เรื่องหุ้น ฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว ฉันขอโทษ เลิกขอโทษสักทีเถอะ คนที่ควรขอโทษฉัน คือพ่อของดัน ไม่ใช่รัน ตั้งแต่พรุ่งนี้ ไปทำงานที่บริษัท หา ปล่อยให้อยู่บ้านไม่ได้ ก็ได้ นายว่ายังไงฉันก็ว่าอย่างนั้น ดี แต่คนที่กำลังรู้สึกไม่ค่อยดี ก็คือท็อป ชาญมาคาดคั้นเอาคำตอบ เรื่องขอคบเป็นแฟน เพราะเจมส์กลับไปก่อน ก่อนที่ท็อปจะถูกปล่อยตัว ท็อปก็ปฏิเสธจริงจังว่ามันไม่ได้จริงๆ ทำให้ชาญรู้ว่า ท็อปอาจจะชอบเจมส์ ป่าฉันไม่ได้ชอบเขา นายก็เห็นว่าฉันหนีเขาแทบตาย ไม่เข้าใจเหรอ ที่หนีที่ไม่อยากเจอ เพราะรู้สึกผิดใช่ไหมล่ะ ชาญ ฉันยอมแพ้แล้ว จะสู้อะไรก็สู้ได้ แต่สู้คนในใจไม่ได้หรอก ฉันแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม โชคดีนะท็อป เดี๋ยวสิ ท็อปจับแขนเจมส์ เขาไม่อยากเสียเพื่อน เขาไม่อยากให้ชาญโกรธ ฉันขอโทษ ไม่ต้องขอโทษหรอก เรายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือฉันต้องทำใจ ช่วงนี้ก็อยู่ห่างกันสักพักหนึ่งเถอะนะ เรื่องคุณเจมส์ก็ช่วยตัวเองแล้วกัน ท็อปแทบอยากจะร้องไห้ ไม่อยากจะนึกว่าตอนที่เจอกับเจมส์จะออกมาสภาพไหน แต่จะสภาพไหนก็ช่าง ต้องเอาตัวให้รอด แต่สุดท้ายก็ไม่รอด ทันทีที่ท็อปขับมอเตอร์ไซค์มาถึงบริษัท ก็ถูกเจมส์ที่ซุ่มดูอยู่บนรถ ลากตัวขึ้นรถและขับออกไป ท็อปที่แม้จะกลัวมาก แต่ก็ยังใจดีสู้เสือ ยิ้มให้กับเจมส์ จะจะจะพาผมไปไหนล่ะครับ หาที่เงียบๆคุยกัน ต้องเงียบขนาดไหนล่ะครับ เงียบที่สุด เออคือคุณเจมส์ครับ ผมเกรงว่าจะไม่สะดวก คุณโนอา เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องโนอาเอง ถึงยังไงวันนี้ฉันก็ต้องคุยกับนายให้รู้เรื่อง ไม่ได้คุยเลยสักคำ พอไปถึงที่บ้านเจมส์ ท็อปก็ถูกลากขึ้นไปบนห้อง จากนั้นทั้งคู่ก็มีอะไรกันจะเรียกว่าสมยอมก็ได้ พอขัดขืนไปก็ลังแต่จะเจ็บตัว ตอนเจมส์โกรธน่ากลัวมาก แถมแรงยังเยอะอีก คำถามแรกที่เจมส์ถามหลังจากมีอะไรกัน ท็อป ตอบกระท่อนกระแท่น พอนอนกอดกับเจมส์อยู่ มันยังรู้สึกเขินๆ ว่าที่ไปบ้านภูมินก็เพราะคำสั่งของวาวา เจมส์พยายามจะเข้าใจ เขายังคงคิดมาก แม้ตอนนี้ ท็อปจะเป็นของเขาแล้วก็ตาม ยังยังโกรธอยู่เหรอ ใช่ แล้วทำไมถึงยอม จะถามทำไมเล่า ที่ถามก็เพราะอยากรู้นะสิ ก็ ไม่รู้จะขัดขืนไปทำไม หรือว่าชอบฉัน ถึงขนาดนี้ยังต้องถามอะไรอีก เพื่อให้แน่ใจ นอนกอดกันอยู่อย่างนี้ยังไม่แน่ใจอีกเหรอ แน่ใจก็ได้ งั้นฉันกลับได้แล้วใช่ไหม ยัง แล้วจะอะไรอีกยังไม่พอ แค่นี้มันยังไม่พอหรอก ต้องอยู่กับฉันทั้งวัน ท็อป ท็อปถึงกับเงยหน้ามองเจมส์ เจมส์ยิ้มพร้อมกับยักคิ้ว จากนั้นเขาก็ลุยต่อ ดูเหมือนทุกอย่างมันจะง่ายได้ ด้วยภาษาทางกาย มันเข้าใจดีกว่าคำพูด เพราะทุกครั้งที่พูดก็มีแต่ทะเลาะและเถียงกัน แต่ภาษากายฉ่ำมาก มันเข้ากันได้ดี ทั้งจังหวะ และการพลิ้วไหว เมื่อท็อปหายไปทั้งวัน แถมติดต่อเจมส์ก็ไม่ได้ ก็แสดงว่า ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน โนอา มันชักจะใหญ่แล้ว ทิ้งงานแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนกัน อาจเป็นเพื่อนนายก็ได้ มันละตัวแสบ รันยังรู้จักมันน้อยไป ถ้านายรู้จักท็อปดี นายก็ควรต้องเป็นคนที่เข้าใจท็อปที่สุด และรวมถึงเพื่อนของนายด้วย มีแต่เรื่องยุ่งๆ ทั้งวาทินพ่อของรัน ซาร่า ภูมิน แล้วก็มาท็อปกับเจมส์ หวังว่าคงไม่มีเรื่องอะไรอีกนะ แต่มันก็มี พอแม่ตินเพื่อนของวาวาจะหนีไปต่างประเทศ ภูมินก็ตามไป โดยตินก็ขอให้วาวาช่วย ครั้งสุดท้ายที่ติดต่อตินได้ก็คือที่สนามบิน วาวาต้องพึ่งพี่ชาย โนอาไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะตินอาจไม่ได้ถูกภูมินลักพาตัวไปก็ได้ แต่ถ้าลักพาตัวจริง เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภูมินจะพาตินไปอยู่ที่ไหน แบบนี้ก็แย่นะสิ ทำไมเธอกอดแต่เรื่องฮือวาวา เออ คือที่ทำไปก็จำเป็นนะ ตอนนี้ทุกคนก็ลงเอยกันไม่ใช่หรอ นายกับรัน แวนด้ากับชาลี ท็อปกับเจม แต่คู่นี้ คือ นี่เธอก็จับคู่ให้กับเขาด้วยเหรอ ก็นิดนึงพี่ชาย ไม่นิดเลยละมั้ง นิดนึงจริงๆ แค่ยังไม่มั่นใจนิสัยใจคอของภูมินว่าเป็นยังไง ตอนนี้เธอก็รู้แล้วสินะ ว่าเธอไม่ควรจับคู่ใครส่งเดช แต่ว่าไม่ต้องแตะอะไรทั้งนั้น ฉันจะส่งเธอ ไปอยู่ในความดูแลของลุงมนัส นั่นเป็นเรื่องที่แย่ที่สุด นั่นเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดสำหรับปวาเลยทีเดียว เธอจะออกเที่ยว หรือจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้อีกแล้ว มนัสค่อนข้างเข้มงวด แม้เขาจะเป็นผู้ชายเจ้าสำราญ แต่การเลี้ยงหลาน ค่อนข้างที่จะเข้ม โนอาคือหนึ่งในผลงานของมนัส คนที่จะมีความสุขมากที่สุดในตอนนี้ ไม่เว้น คู่ของแวนด้ากับชาลี เพราะมีที่ปรึกษาที่ดีอย่างแวนด้าทำให้ชาลี สามารถดูแลบริษัทแทนครอบครัวได้แล้วแวนด้าไม่ได้เป็นแค่ที่ปรึกษา ยังเป็นแฟนที่ดี และนายทุนที่ดีเช่นกัน วันนี้เรากินอะไรกันดี แล้วแต่นายสิ เอาที่ชาลีชอบ ฉันกินอะไรก็ได้ ชาลีชอบอะไร ฉันกินได้หมด นายเนี่ย ตามใจฉันจนเคยตัวแล้วรู้ไหม แล้วไง เคยตัวก็เคยตัวสิ ฉันจะคอยตามใจไปตลอดชีวิตเลย อย่ามานึกเสียใจที่หลังล่ะ ไม่อย่างแน่นอน ดีจัง สงสัยฉันจะโชคดี ฉันก็โชคดีเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น ก็ถึงเวลาแล้วแหละ เวลาอะไรกัน ไปพบพ่อแม่ของฉัน ครอบครัวของฉันไง จะได้บอกทุกคนให้รู้ ว่าตอนนี้ นายเป็นแฟนฉันแล้ว สำหรับแวนด้าแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดในวันนี้ มีเหรอเขาจะปฏิเสธ นอกจากจะไม่ปฏิเสธแล้ว ยังสั่งคนเตรียมของขวัญให้กับครอบครัวชาลี ชาลีและแวนด้าสมหวังโดยไม่มีปัญหา แต่คนที่กำลังครึ่งๆกลางๆ ก็คือตินมีภาพโป๊เปลือยส่งไปยังครอบครัว ทันทีที่เดินทางมาถึง ยังไม่ถึงบ้าน ครอบครัวก็ส่งภาพมาให้ดู เป็นภาพโป๊เปลือยของเขา คำถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีภาพพวกนี้ ทำให้จิน ถึงก็พูดไม่ออก นอกจากพูดไม่ออกแล้ว ยังได้เจอกับภูมินที่บินตามมา เขาจะพูดเรื่องนี้ ภาพนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ที่ส่งไปให้ครอบครัว และจะมีล็อตต่อๆไปอย่างแน่นอน ดิน ถึงกับเข่าอ่อน นายต้องการอะไร มาเป็นคู่ขาของฉัน คู่ขาก็ไม่ต่างจากคู่นอน มันจะแค่นั้นจริงๆหรอ ตินไม่มีทางเลือก ต่อให้ภูมินจะไม่ปล่อยภาพพวกนั้น ออกไปในสื่อต่างๆ ก็ไม่เท่ากับส่งรูปพวกนั้นไปให้กับครอบครัว ครอบครัวของเขา มันทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวมาก และทำให้ตินต้องรับข้อเสนอ บินกลับมาที่เมืองไทยพร้อมกับภูมิน ซึ่งต่อจากนี้คงต้องอยู่เมืองไทยยาวๆ ส่วนคู่ที่วุ่นวายที่สุดก็คือท็อปกับเจมส์เร็วๆหน่อยได้ไหม เร็วอะไรเนี่ย จะรีบไปไหน ก็ฉันสายแล้ว เร็วๆ ไปช้านิดช้าหน่อยจะเป็นอะไร ก็ฉันยังเป็นลูกน้องอยู่นี่ ไม่ใช่เจ้าของบริษัทเหมือนนายก็บอกแล้วใช่ไหม ให้มาอยู่บ้านเฉยๆ หรือไม่ก็มาทำงานที่บริษัทฉัน ไม่เอาหรอก ทำไม ก็มันไม่สนุกนะสิ อยู่กับคุณโนอา สนุกจะตาย มีทั้งเจ้านายขาโหด และเพื่อนที่เย็นชา และคุณหนูที่ แสนจะวุ่นวายอย่างคุณวาวาฮึมทำเป็นเด็กไปได้ แค่ฉันยังไม่วุ่นวายอีกเหรอ นายเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เอา เอาไงก็เอา แต่คนที่แทบจะไม่ต้องเอาอะไรเลย ก็คือรัน วาทินยอมที่จะมาขอร้องรัน ช่วยเรื่อง จากเรื่องที่ถูกฟ้องร้องจากภูมิน อาจจะเสียเงินมากกว่าสองเท่าที่จะได้มา รันปฏิเสธ บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้มีเงิน ที่มีก็ของโนอาทั้งนั้น แม้วาทินจะลำเลิกบุญคุณ แต่มันก็ไม่ได้ผลอีกแล้ว เพราะรันได้รู้ความจริง ว่าวาทินอาจจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของตัวเอง แกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง หรือไอ้โนอามันบอกแก พ่อก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าพ่อแน่ใจ คงจะรักผมบ้าง ไม่ใช่ เอาแต่ทำร้ายผม ใช่ ฉันยอมรับก็ได้ แม่แกมันคบผู้ชายหลายคน ฉันจะไปเชื่อใจได้ยังไง ว่าแกเป็นลูกฉัน ถ้าพ่อไม่เชื่อว่าผมเป็นลูกทำไมไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ ล่ะครับ หรือว่าพ่อกลัว กลัวว่ามันจะเป็นความจริง ว่าผมไม่ใช่ลูก เออ ฉันยอมรับก็ได้ว่าฉันกลัว ต่อให้แกจะไม่ใช่ หรือใช่ก็ตาม อย่างน้อย แกก็อยู่กับฉัน ฉันจะทำยังไงกับแกก็ได้ ใจร้ายที่สุด พ่อเป็นคนที่ใจร้ายที่สุดเลยรู้ไหมครับ ต่อไปนี้ ผมจะเลือกแค่ผัว ไม่เลือกพ่ออีกแล้ว นี่แก เชิญกลับไปได้แล้วครับ โนอาถึงกับยิ้ม และเลือกผัวไม่ใช่พ่อ นั่นแหละถูกแล้ว ไม่คิดเลยว่ารันจะกล้าตัดขาดจากพ่อ ขอบใจนายนะโนอา ไม่ต้องขอบใจหรอก เป็นเพราะนายฉันถึงได้รู้ความจริง ว่าพ่ออาจไม่ใช่พ่อของฉัน แต่ถึงยังไง ฉันก็ยังคิดว่าเขาเป็นพ่อเสมอ และถ้านายไม่ได้อยู่กับฉันตรงนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ฉัน ฉันจะรวบรวมความกล้า พูดแบบนั้นไปกับพ่อได้ไหม ต้องได้สิ ต่อจากนี้จะมีแค่เรา จะไม่มีพ่อของรัน เข้ามาวุ่นวายอีก เราจะได้มีความสุขกันสักที ยังมีซาร่าอีกคน นายลืมไปหรือเปล่า ใช่ ยังมีซาร่าอีกคน ไม่ลืมหรอก พวกเราไม่ต้องไปสนใจเธออีกแล้ว ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไง แต่ที่รู้ๆ แค่ซาร่าไม่มายุ่ง รันก็มีความสุขแล้ว